เตารีดอิสาน หลวงปู่หมุนฐิตสีโลแห่งวัดบ้านจานเลยครับ
โอ
ส้ร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เตารีดของหลวงปู่หมุนเนี่ย
นี่ครับ ครับ
ประสบการณ์ดีมาก เรื่องการเงินเรื่องอะไรนี่จะดีมากๆเลย
อืม ครับ
หมุนเงินหมุนทองเนื้อเงินสร้างจำนวนห้าร้อยเหรียญ
โอ้ ครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องร้านเหน่งแอนเน็กนะครับอยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับท่าน Sornor Channel นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ
นี่นะ นี่นะครับเหน่งแอนเน็กนะครับวันนี้จะมีรายการไหนมั่งที่จะให้ชม
สวัสดีครับ ครับ มีเขาเรียกเตารีดครับเตารีดอิสาน
หลวงปู่หมุน
หลวงปู่หมุนฐิตสีโลแห่งวัดบ้านจานเลยครับ
โอ
ส้ร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
นี่นะ
นะฮะเขาเรียกว่าเตารีดเจริญลาภ
โอ้
พุทธคุณเรื่องพุทธคุณนี่นะผมกล้าพูดได้เลยว่า
ครับ อืม
ถ้าใครได้ใช้รุ่นนี้นะครับเตารีดของหลวงปู่หมุนเนี่ย
ครับ ครับ
ประสบการณ์ดีมาก เรื่องการเงินเรื่องอะไรนี่จะดีมากๆเลยและองค์นี้ที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยองค์นี้เป็นองค์ที่ถือว่าเป็นองค์ที่สวยมาก
อืม อืม ครับ ตรงนี้ใช่
เพิ่งซื้อมาได้สองวันเอง
นี่นะโอ้โห
เพิ่งซื้อมาได้สองวันเองครับ อันนี้เป็นองค์ที่สวยมากผมตามซื้ออยู่ประมาณหลายครั้งและน้องไม่ขายให้
ด้านหลังเป็นยังไงครับพี่
ด้านหลังก็จะเป็นเป็นยันครับแล้วก็จะมี
อ๋ออย่างนี้เลยนะ
ชื่อหลวงปู่มีวัดมีอะไรนี่แหละครับ
โอ้โหผิวสวยงามมากเนาะ
ครับใช่สนนราคาก็ตอนนี้ก็เป็นแสนนะฮะองค์นี้แสนกว่าครับแสนกว่าแสนกว่าครับองค์นี้แสนกว่าบาท
นี่นะองค์นี้นะโอ้โหรวม รวมทองด้วย
รวมตลับด้วยครับลูกนี้ก็ต้องมีแสนหนึ่งแสนสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยนะ
ด้วยความสวยไงด้วยความสวยครับพระสวยถ้าพระสวยก็จะแพงขึ้นมาหน่อย
ก็คือ ราคาก็อยู่ที่สภาพของพระเนาะความสวย
ใช่ครับใช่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 
จำนวนสร้างนะฮะอะไรอย่างนี้
ใช่จำนวนสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์น้อยมาก
นี่นะครับ นี่นะครับ
อ่ะอันนี้มาหมุนเงินหมุนทองอีกนะมาหมุนเงินหมุนทองซะหน่อยดีกว่า
ครับ โอ
หมุนเงินห้มุนทองเนื้อเงินนะฮะหมุนเงินหมุนทองเนื้อเงินสร้างจำนวนห้าร้อยเหรียญ
อืมครับ โอ้น้อยนะ
นะฮะอันนี้สร้างน้อยมากอันนี้สร้างห้าร้อยเหรียญ
โอ้มีจานหลวงปู่ด้วยเนี่ย
มีครับอันนี้มีครับอันนี้มีจานด้วยแล้วก็ข้างหลังจะเป็นถุงเงินถุงทอง
โอ
ครั้บอันนี้ก็จะมีราคาสูงหน่อยถ้าเป็นเนื้อเงินจะมีราคาสูงหน่อย ราคาก็อยู่ประมาณ สองแสนกว่าบาท
องค์นี้นะ
องค์นี้ สองแสนห้าหมื่น ครับ สองแสนห้าหมื่น
มาชมองค์จริงได้ที่ที่ร้านเลย
มาชมจริงได้ที่ผมเลยครับที่ร้านเลยครับ
มาส่องเลยนะ
มาส่องได้เลยครับยินดีครับรับประกันทุกเรื่อง
ครับ
<laughs>
นี่
รับประกันทุกกรณี
นี่ครับเป็นวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่ร้านเหน่งแอนเน็กนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ
ชั้นสามครับใช่
ร้านเปิดทุกวันนะครับมาชมได้
เปิดทุกวันครับ
มาชมที่ร้านหรือจะมีช่องทางติดต่อตรงไหน
ช่องทางนะครับถ้าช่องทางก็ทาง Facebook เลยครับทาง
ครับ
Facebook เลยเหน่งอนเนกเลยครับ
อืม
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์นี่ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สอง หก
ครับ
หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สาม สอง หก สอง
ช่อง TikTok ก็มีใช่ไหมครับ
ยินดี TikTok ก็มีครับเหน่งกันเด็กเจอเลยครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับ
จะ TikTok จะ Reel จะอะไรก็แล้วแต่มีหมดครับมีหมดมีหมดทาง Facebook ได้หมดเลยครับ
มีหมดนะครับตอนนี้ก็คือ สื่อออนไลน์มันจะ
กว้างกว้างหน่อย
ค้นหาง่ายนะครับ
ใช่จะกว้างหน่อยจะหาง่าย
วัตถุมงคลรายการไหนเราก็มาศึกษานะครับชอบก็สามารถโทรคุยเขาได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
รายการไหนนะครับ
ครับ
ก็นี่นะครับพี่เหน่งแอนเน็กนะครับ
<laughs> วันนี้ก็ได้
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เหน่งนะครับที่นำวัตถุมงคล
ครับ ยินดีครับ
หลากหลายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้ศึกษานะครับ
ยินดี ครับ ยินดีครับยินดียินดีมาก
ก็ฝากติดตามชมในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง
ครับ
YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณพี่เหน่งด้วยครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณครัับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ
บ